ถูกฟ้องมีคำพิพากษาไปแล้วนะฮะแล้วปรากฏว่า ทางลูกหนี้ทางทางท่านเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอื่นใดที่จะยึดนะ ปรากฏมันจะมีจุดที่คุณอาจจะพลาดไปก็คือ ตรงที่ ระหว่างที่คุณถูกฟ้องแล้วมีคำพิพากษาเนี่ย แล้วทางบิดามารดามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะ คราวนี้คุณไปเป็นผู้จัดการมรดกหรือไปรับมรดกเข้ามาเนี่ยเช่นพ่อเขามีบ้านที่ดินนะฮะ แล้วคุณไปรับโอนเข้ามาเนี่ย จากที่ไม่มีเนี่ย คราวนี้ทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็จะสืบทรัพย์คุณว่ามีที่ดินมีบ้านในตรงนี้เกิดขึ้นนะเขาก็สามารถที่จะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดได้ทันทีนะฮะอันนี้คือจุดที่คุณต้องระวังบางทีเนี่ย คุณไม่รู้ตัวบางทีเนี่ยมันมีคำพิพากษาไปแล้วแล้วคุณไม่รู้ตัว อันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะฮะ